สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราไปตลาดกันมานะทุกคนแต่ว่ากบไม่ได้ถ่ายที่ตลาดตอนนี้กบก็มา ใส่ถ่านนาฬิกาอยู่ข้างหลังนี่ นี่คุณอำนาจไปใส่ถ่านนาฬิกา ก็ มาจ่ายตลาดทุกอาทิตย์ค่ะทุกคนจ๋า ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็ถ้ากบพูดแบบบางครั้งกบก็อึดอัดก็อยากจะพูดก็อยากจะระบายกับทุกคนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ถือว่ากบมาพูดคุยนะคะ กับทุกๆคนนะคะทุกคนจ๋ากบก็ คือ ว่าจะไม่พูดเรื่องแบบเศร้าหรือว่าเรื่องแบบอะไรแบบนี้เครียดบางครั้งก็อย่า โทษอย่าว่ากบนะกบขออนุญาตพูดหน่อยบางครั้งกบก็อยากมาเหมือนมาพูดมาบ่นมาไม่เชิงบ่นหรอกก็จะว่าบ่นก็บ่นจะว่าพูดก็พูดแหละทุกคนเหมือนช่วงเนี้ยเหมือนไม่ใช่ช่วงนี้ตั้งแต่ปีใหม่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกบกับคุณอำนาจเนี่ยเจอมรสุมชีวิตเยอะมากมายให้เราต้องแก้ไขมีปัญหาให้เราเครียดมีปัญหาให้เราแบบ ต้องแก้กันไปแล้วก็ นะคะทุกคน อย่างทุกๆคนพอจะทราบตั้งแต่ปีใหม่มานะ รถก็โดนทุบกระจกใช่ไหมคะ แล้วก็ ไม่นานพ่อก็ป่วยเป็นมะเร็ง อีกไม่นานมาปุ๊บ แม่ก็เข้าโรงพยาบาลพ่อก็เข้าโรงพยาบาลอีก แล้วก็ เหมือนกับมันมีให้เลือกให้คิดอะทุกคนปั๊มน้ำอะปั๊มน้ำที่บ้านอะก็มาพังไม่เท่าไหร่ช่างก็ไม่มาซ่อม ไม่สร้างช่างขอโทษค่ะสร้าง ช่างก็ไม่ว่างมาซ่อมให้ทุกคน ก็ยังใช้ไม่ได้ ก็หลายเดือนแล้วอะ แต่ทีนี้คุณอำนาจบอกว่ามันมีช่างแค่เดียวเหรอคือ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นมันเหมือนกับ แต่เราก็ใช้น้ำประปาได้ไงแต่ว่าปั๊มมันเสีย ปั๊มน้ำมันเสียน้ำประปามันเสียแต่เราก็ใช้น้ำไม่ใช่ปั๊มน้ำบาดาลนะคะที่บ้านกบเจาะน้ำบาดาลใช่ไหม ก็เสีย แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีประปาใช้ทุกคน แล้วก็ ยังใช้ไม่ได้ก็รอ ช่างก็ไม่รู้ คือมันก็หลายคนน่ะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ว่างที่จะมาให้เรานะทุกคน โอเคผ่านมาไม่นานก็แอร์เสีย แอร์ที่บ้านของกบมี3เครื่องนะห้องนอน2เครื่อง กบมีห้องนอนที่บ้าน2ห้องก็มีแอร์2เครื่องข้างในห้องนอนแล้วก็ใน living room หรือว่าห้องรับแขกส่วนมากพ่อกับแม่ไอ้แม่กับลูกอ่ะกับหลานชายก็จะนอนห้องรับแขกกันก็จะเป็นแอร์ตัวใหญ่ ก็มาพังอีกทุกคน ก็มาพังอีก แล้วพังไม่เท่าไหร่ครั้งก่อนที่กบกลับเมืองไทยหนูมันเข้าไปตายซ่อม 8,500 ทุกคน 8,500 รอบนี้อีก มดเข้าไปกัดสาย คือเอาจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันซ่อมแพงแค่ไหนเราไม่รู้เราไม่เป็นช่างเนอะทุกคน แล้วช่างก็เรียกเราเท่าไหร่แล้วก็เราก็ต้องยอมจ่ายอ่ะแล้วก็เหมือนกับประมาณว่า ลดให้หน่อยได้ไหมคะอะไรแบบนี้พูดได้ แต่เขาเรียกเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายเขา รอบนี้ก็จ่ายไปมดเข้าไปตาย เขาบอกว่า 2,500 แต่ต้องซ่อมประมาณ3 อาทิตย์ แม่กับทุกคนก็เข้าไปนอนในห้องดีนะ ที่ว่าบ้านกบอ่ะ อย่างที่บอกว่าบ้านกบก็มีแอร์อยู่3ห้องใช่ไหม อย่างน้อย แอร์ห้องใหญ่อ่ะ ห้องใหญ่มันพังแม่ก็กับลูกก็เข้าไปนอนในห้องได้ก็โอเค ก็คลายกังวลได้เป็นระดับหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านเราก็ร้อนมากทุกคน ช่วงนี้บ้านเราก็แบบร้อนสุดๆ ร้อนมากๆแหละ บ้านเราอ่ะ ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันอากาศมันร้อนอาจจะเป็นแบบ heat stroke ได้ ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะทุกคน แล้วก็ ผ่านอันนี้ฝั่งครอบครัวกบ ในนี้ฝั่งคุณอำนาจบ้าง ลูกชายกับลูกสะใภ้ก็ทะเลาะกัน มีปัญหากัน ก็ส่งข้อความมาปรึกษาพ่อ มาปรึกษาหนู มาปรึกษากบว่า แบบนี้ต้องทำยังไงอะไรแบบไหนก็ เหมือนเขาจะ อยากเลิกอะไรแบบนี้แหละ เราก็แบบโอ๊ย ก็ให้คำปรึกษาไปก็ผิดก็บางครั้งน่ะ ผู้ชายนะทุกคน อย่างลูกชายคุณอำนาจ อย่างลูกชายเนี่ย นางจะเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยคิด นางเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยคิด บางครั้งคิดว่าเมียไม่โกรธหรอก ไม่ค่อยทำร้ายน้ำใจเมียอะไรแบบนี้ คุณอำนาจมาละ มองเห็นไหมคะ เอาเปิดเสียงโทรศัพท์ นี่ไปซ่อมมา ไม่ใช่ไปซ่อมมาเปลี่ยนฐานนาฬิกาทุกคนสวัสดีครับหน่อย เปลี่ยนฐานนาฬิกานาฬิกาหมดทุกคน ก็15 เหรียญ ก็ให้ไป20ก็เหลือ15เอ้ยเหลือ5 เหรียญ นั่นแหละ พอลูกชายมีปัญหากับเมียอะไรแบบก็เครียดไปอีก เสร็จปุ๊บ ก็คิดว่าทุกอย่างจะโอเคหรือเปล่า เราก็ไม่รู้คิดว่าโอเคแล้วแหละ แต่ลูกสะใภ้ก็ยังไม่โอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้ พอมาตอนนี้ก็เป็นลูกสาวอีกทุกคน นิกกี้อ่ะที่ลูกสาวที่มาเนี่ยบ่อยๆที่นี่อ่ะก็ไม่สบาย คือแบบ ไม่สบายคนเราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็เครียดทีละค่ะเดี๋ยวพูดให้มันเสร็จ เป็นพ่อเป็นแม่เราก็เครียดใช่ไหมแบบเห็นลูกแบบ เห็นลูกป่วยอ่ะ เราอ่ะ หัวอกเราอ่ะ มันก็เศร้า มันก็รู้สึกสงสารลูก รู้สึกเจ็บปวดหัวใจอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหม เหมือนหนูอ่ะ หนูเป็นลูกอ่ะ หนูเห็นพ่อหนูป่วยอ่ะ เหมือนกบอ่ะเป็นลูก กบเห็นพ่อป่วย กบก็แบบ เจ็บปวดหัวใจ เศร้าใจอะไรแบบเนี้ย ทีนี้คุณอำนาจก็มาเห็นลูกป่วยก็เศร้า หนูก็เศร้านะ เพราะว่าหนูอ่ะก็เลี้ยงเขา ถามว่าเลี้ยงนิกกี้ ถามว่าเขาเลี้ยงลูกไหมด้วยกันไหม ไม่ แต่ว่าเราเหมือนกับเรามีความผูกพันทุกคน เรามีความผูกพัน เรารักเขา เราเลี้ยงเขา เราก็รักเขาแหละ ทุกคน ไม่ว่าลูกเขาลูกเรา ไม่ว่าลูกของเขา ลูกของเรา เราก็รัก ใช่ไหม แล้วทีนี้ มาเป็นแบบนี้เราก็เครียดอะถามว่าเครียดไหมก็อยากให้ลูกหายแต่ ก็ <laughs> ให้5 เหรียญ ไหว้เมียให้5 เหรียญก็เหมือนกับ แบบ be careful นะเธอ เธอเปิดประตูมองฉันด้วยนะว่าฉันอยู่ในรถ นั่นแหละ ทุกคนก็หวังว่าลูกจะหาย เหมือนกับกบที่กบมาเล่าเหมือนกับตั้งแต่ต้นปีอ่ะ ทุกคนต้นปียาวมาถึงนี่ นี่เดือน 5นะทุกคนจะกลางปีแล้ว แบบมีเรื่องให้เราต้องแบบ เหมือนกับมันไม่จบไม่สิ้นอ่ะ เรื่องแอร์เหมือนกันใช่ไหมเรื่องแอร์นี่ เอามาใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกว่าซ่อมเรียบร้อยแล้ว เอากลับมา แล้วบอกว่าใส่ไม่ได้ แอร์ไม่เย็นไอแอร์พัดลมคือมันเสียข้างหลังด้วยทุกคน พอเอามดกัดใช่ไหมเอาไปซ่อมซ่อมเสร็จเรากลับมาพัดลมไม่ข้างหลังไม่หมุนอะเหมือนพัดลมข้างนอกอะมันไม่ดับ ไม่ใช่ไม่หมุน ดับปิดแล้วมันก็ยังไม่ดับ เอากลับไปอีก คือเหมือนมันวน loop อะทุกคนเหมือนแบบ มันทำให้กบต้องคิดเรื่องแบบ นี่นะอันนี้เมื่อคืนลูกไม่สบายก็เก็บไปฝัน ไปฝัน คืนนี่แหละ คนเราหัวอกคนที่เป็นลูก อันนี้เปรียบเทียบว่ากบ หัวอกของคนเป็นลูกก็คือกบอ่ะ เห็นพ่อไม่สบายกบก็เป็นห่วงลูก เอ้ยเป็นห่วงพ่อ ทีนี้เห็นลูกไม่สบายอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงลูก คือเหมือนกับช่วงนี้เหมือนมีมรสุม <laughs> มรสุมชีวิตของเราสองคนเยอะเลย ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น ก็ขอโทษนะคะ ที่นำอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังก็แบบว่าตัวแรกก็ไม่อยากจะพูดแต่ว่า ก็ชีวิตของคนเรามันก็มีทั้งมุมดี แล้วก็มีทั้งมุมไม่ดีหรือมุมเศร้า มุม happy นะทุกคน ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ ทุกคนจ๋าโอเคกบขอบคุณมากๆค่ะทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ